คืนนั้นผมออกเรือไปกับไตสมอนตามปกติ เราลากอวนลงไปในจุดที่ลึกที่สุดของทะเล หวังว่าจะได้ปลาหายากราคาดี แต่พอเริ่มสาวอวนขึ้นมา ไตสมอนก็น่าเสีย เฮ้ย อะไรวะนั่น ไตสมอนตะโกน ผมรีบวิ่งไปดู สิ่งที่ติดอวนขึ้นมาไม่ใช่ปลา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ผิวหนังมันลื่นๆ สีดำมะมืม ดวงตามันโตเท่าลูกปิงปอง และเรืองแสงสีเขียว ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต นั่นมันสัตว์ประหลาดชัดๆ ผมอุทาน เจ้าตัวประหลาดพยายามดิ้นให้หลุดจากอวน ส่งเสียงร้องแปลกๆ ที่ฟังดูเหมือนเสียงครางปนเสียงคำราม ไตสมอนคว้ามีดขึ้นมาเตรียมพร้อม แต่ผมห้ามไว้ อย่าพึ่ง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ปล่อยมันไปก่อนดีกว่า เราตัดสินใจตัดอวน แล้วปล่อยเจ้าสัตว์ประหลาดกลับลงทะเลไป มันจ้องมองมาที่เราแวบหนึ่งก่อนจะดำดิ่งหายไปในความมืดมิด คืนนั้นเราไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย นอกจากความหวาดกลัวและคำถามที่ว่า สิ่งที่เราเจอมันคืออะไรกันแน่ และมันจะกลับมาอีกไหม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทะเลลึกยังคงมีความลับที่เราไม่รู้อีกมากมาย